สิเอาใจถึงใดมาเจ็บ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 22 ครับ 22 พฤษภาคม 2564 โอ้ ติดกาวเนี่ย อาจารย์รสดี อาจารย์รสดีไม่ใช่อาจารย์รสดี
ครับ เดี๋ยวงานจัง
โอ้ <coughs> ตอนนี้ทีมงานเฮากำลัง มันจะเอารถมาล้างอยู่บ่ จริงจัง
บ่ บ่ได้ เพิ่นสิเอาไปเที่ยวบ่ได้ เลิกบ่ได้เพิ่นมา
อันนั้นก็สิเอาล้างตัวนี้ตัว
เลือกคันไหนครับ
รถตู้
เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมาว่าให้เพิ่นมา
เนี่ย สิไปล้างใส่กัน รถเปื้อนที่ตาย
เพิ่นมาติดไปอย่างเดียวแรง ถ้าไม่ติดเดี๋ยวโทรหาลุงเบิร์ดอีกทีกันมา ไฟมันสูงแห้งอยู่ 13 คน ไปมาหมอหัว
โทรบอกมันเอารถมาล้างที่ มาล้างโกดังนี่
โอ้
ไฟก็บ่ปิด ไฟไฟสาย
ไม่ใช่ เออ เงียบเหมือนกันนะ
โทรบอกนะ โทรบอก โทรหามันบ่รับสาย
ครับ
นะครับ ทีมงานเฮากำลังเก็บเวทีครับ เมื่อคืนมันเก็บแต่คืนครับ เพราะแล้วตอนนี้ <coughs> สวัสดีครับ ณัฐวุฒิ นุจดาครับ สวัสดีครับ พัฒนาสิทธิบุตร อาจารย์สัน 3 โมงในวันไหนยังอยู่นี่ มาแรกนี่ ไปเรียนเสต่ออาจารย์สัน <laughs> ไปตั้งแต่โสธรผมบอก สวัสดีครับผู้จัดการหมอลำซิ่งสาวจิราภาตังโส เสื้อสวย มาเอาเสื้อเนี่ย โอ้ สักหลอก สักไหม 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 สักขึ้นไหม สวัสดีครับ อาจารย์โอมิวสิกรูม เอามาด้วยค่ะ โฆษณาหูฟัง <laughs> ตัวนี้เป็นเวทีขนาด 7 ขาครับ น้อง 7 ขา เมื่อคืนถ่ายสดๆครับ เก็บแล้ว เก็บมื้ออื่นเขาจะตั้งไว้บ่ นั่นบ่ มาน่ะ ไปงานเสต่อครับ เพิ่นว่าสิไปทางยโสธรเพิ่นว่า นี่ กูเต๋าคอนวอย ว่าเฮ็ดไฟเองหมู่คืนนี่ ลูกตักบ่เฮ็ด เอาจอน้องสายที่มาแรงเฮา ก็ทางมากลาง ตอนนี้อยู่ที่โกดังครับ นี่ครับ บ่ได้มีงานไปไสครับ <laughs> ข้างนอกกลางนี่รู้สึกครับ สวัสดีครับ เจเจมิวสิก งานหลายแท้ <laughs> ผมมีงานครับ เอาโอกาส สวัสดีครับ อาจารย์ก๊อฟ พุทธชัยธาตุทองครับ สวัสดีครับ มังกรสติ๊กเกอร์ครับ ซ่อมครับ อาจารย์เอส เอสสติ๊กเกอร์ผมอีกนะ สวัสดีครับ นัท สวัสดีครับผม สู้ๆจ้าทีมงานเฮา นี่ครับ เพิ่นขึ้นคานไฟสองอัน ผมเด้อ มาลำหมู่ผมเด้ <laughs> เดี๋ยวงานนี้เด้ คานไฟกับบ่ใส่บ่ ไฟบอกแจ้งบ่เมื่อคืนตกง่ายดีที่สองสามหลอด สวัสดีครับจัดกล่องอุปสรรคสาวน้ำแน่เพิ่นว่า เนี่ย กำนันกำลังขึ้นโค้งหลังแนวนาน
ไปมันขึ้นไปเอาขนของลงรถไปเนี่ย เอาไปที่หลังของมันนี่ จะไปถ่ายอะไรนี่แหละ
เฮ็ดถ่าใครก็ ถ่าเฮ็ดอยู่ สวัสดีทุกท่านนะครับ นะครับรถแห่หน่อยครับ นี่อยากเอาเดี๋ยวเอารถแห่หน่อยครับเปิดเพลงให้ฟังครับนี่ สวัสดีครับอาจารย์หนุ่ม สอบุญ ลาบุญลาครับนี่ครับ รถแห่เขาก็จอดอยู่หันรถบัสหางเครื่องลงหางเครื่องตื่นมัน หางเครื่องมันตื่นบ่นี่ สวัสดีครับอาจารย์หนุ่ย นี่ความสุขหลายๆใจเฮียขอบคุณหลายๆครับ เจฟ้า สวัสดีครับช่างพันไม้ไผ่ครับ เครื่องเสียงอมตะสาวครับสวัสดีครับผม กำลังเก็บครับ สารพงข้างบนนี่ ไม่นอหรือสารพงเพิ่น ล่างม้วนนี่ของไผ่นี่ จะได้เอาเก็บให้ได้เด้อ นั่นไม่ใส่จะบ่เห็นเลย บักตักใส่บักตัก โอ้หลายคนก็ถามว่าพี่ตั๊กเอาเวลาไหนไปพักผ่อน เขาตอบได้เลยว่า เวลาพักผ่อนเวลาหลับเวลานอนของเขาคือ เวลาเพื่อนทำงานนั่นเอง <laughs> รถบัสสวยครับนี่ครับรถบัสก็มีครับ สวัสดีครับสุทธิรักษ์ครับสวัสดีครับอ้ายมือขึ้นม่วนหลายครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสธนชัยเอกเพชร สวัสดีทุกท่านนะครับทักทายกันง่ามเสาร์ครับตอนนี้เราก็เก็บเวทีไปเรื่อยไลฟ์สดไปเรื่อยๆครับขอบคุณไลฟ์รัวๆนะครับผม กล่องโกโปรก็ ไปอัพเฟิร์มแวร์มา ถ่ายสดๆบ่ได้เลยวันนี้ คือบ่ได้อัพบ่จัก โอ้กำนัน โอ้กำนัน สวัสดีครับอาจารย์ปอครับสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ทางลงครับมาหมอลำมูผมเลยครับโอ้เบิ่งทางลง อาจารย์สันเราเฮ็ดดีแท้ นกเจ้าบินเจยเจิดนี้หากเฮานี่เป็นคนละกำฝ่าย สวัสดีครับ FC อาจารย์คณอ แชร์ลงกลุ่มให้แล้วครับขอบคุณครับออสชัย101ครับสวัสดีครับอาจารย์เต็งเนือง มาเก็บไปที่ซอยนะอาจารย์เต็งเนือง <laughs> ผมจะไปงานต่อบ้านนี่ ไปงานต่อใส่นอครับ <laughs> พอที่ซื้อครับ <coughs> บ่มีงานหรอกครับหาเวียกให้อาจารย์ คนบ่อยมันเฮ็ด พอเวลาออกงานจังสิบ่ลืม ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับในการรับชมนะครับ ผู้ฮอนแดด สวัสดีครับเจเจมิสิก เนี่ยอีหยังมีจำเนียน สวัสดีครับเฮียสอธนชัยเอกเพชร FC เฮียหมู <laughs> อาจารย์ติงหนึ่ง FC เฮียหมู เด็กสั่งครับเด็กสั่ง สั่งเวียกสั่งงานบ่ครับผม สั่งยังครับสั่งปัญหาครับโอ้ หัวหน้านี่เขาแน่นอนครับผม ระมัดระวังนะครับเด้อโควิดสมุทรปราการทิศหลายแหละครับผม ครับผม สวัสดีครับเอเอใจรักสวัสดีครับทุกคนครับ โอ้ทิศหลาย นะครับมาดูทีมงานนะครับกำลังเก็บเวที บรรยากาศการเก็บเวทีนี่หาเบื้องหยาครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับอโรชิตครับ ชีวิตลิขิตได้ อนุชิตครับผม ถ้าเจ้าไปงานเธอต่อเขาถามหลายคนเลย โอ้ไปบัตรเพื่อพ่อแสงทอง โอ้ผมจะไปยโสธรครับ จะไปยโสธรหรือไปเรื่องทุกท่านี่ โอ้นึกว่าไปยโสธร สวัสดีครับอาจารย์ปาน อยู่สายอาจารย์ปานสวัสดีครับ สบายดีพี่น้องจากสปป.ลาวครับพี่น้อง สบายดีบ่ทั้งสปป.ลาวของเฮา สวัสดีครับสังวานอิเล็กทรอนิกส์ครับงานหยังพี่บ่มีหยังครับเมื่อคืนไลฟ์สดก็เลยกลางเวทีซื้อหาเวียกให้น้องเฮ็ดซื่อครับ คันมื้ออื่นไลฟ์สดอีกก็สิกลางอีกครับผม เดี๋ยวจะลืมครับ คันของเก่าบ่เรามันลืมก็ยังคนประมาณนะครับสวัสดีครับวิชาญสุขใจครับสวัสดีครับออฟมี่ครับสวัสดีครับเมียสวัสดีครับ FC ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ FC ครับ ดูการเก็บโครงหลังครับนี่นางล้าน โดยทีมงานอาจารย์สันนี่ ภาคอมตะชัดเจนครับ สวัสดีครับ แผนครับผม เพื่อน คนสวงครับ จากข่าวคราวที่ฉันรู้ ฉันไม่แคร์ไม่คิดไม่หวั่น ไม่เคยคลอยเคลิ้ม สวัสดีครับป๋าวุฒิ ตั้งและก็ม้าง ม้างก็ตั้ง เฮ้ย เบิดเวียก บ่มีเวียกครับ ชีวิตนี่ครับ บ่ได้ออกการออกงานก็บ่มีหยังเฮ็ดครับ นาก็เฮ็ดบ่เป็นครับ ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ปรึกษาหารือ ไม่ต้องเสียสตางค์ครับ เฮ็ดนาก็บ่เป็น ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นก็เฮ็ดบ่เป็นครับ สวัสดีครับอาจารย์เก่ง ออดิโอ มหาสารคามครับ FC ครับ คิดฮอดคิดถึงเด้ออาจารย์เก่ง สวัสดีครับ แต้วพันคำครับ จักเพลงนะครับผม อยากฟังเพลงหยังขอกันเข้ามาครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับ ตากแดดคือสิมีโควิดเนาะครับเนาะ <laughs> อยากฟังเพลงหยังครับผม ครับพี่น้อง เครื่องเสียงเวทีครับ เฮากะสู้ๆ กันไปครับ บ่มีเวียกก็เฮ็ดไปซะนะครับ นี่มันอยู่โกดังครับ บ่มีหยัง อาจารย์ขนองมาบ่ครับ FC จากขอนแก่นครับ ไอ้ อาจารย์ขนองมาอยู่ไอ้ <laughs> สบายดีพี่น้อง ปวงประชามาหุ้มหอม สายัณต์ซื้อผู้ข้ามาขอน้อมกราบนมัสการ โอ้ย <laughs> สวัสดีครับบิวเล็ก น้ำเย็นซาว สวัสดีครับผม นี่ครับ ก็เวทีกองอยู่ครับ มันบ่ได้ใส่ครับ บางเทื่อก็บอกน้ำลูกน้องนะครับเนาะ สั้นตัดยาวต่อไม่พอซื้อเถ้าแก่รวย เพิ่นยังว่าอยู่เลย <laughs> หลังร้านได้มันเก่า เห็นห่านอยู่มันสรุ มันใหม่ๆ มันก็เอาตัวเอาใหม่ๆ มาใส่เพิ่น วันนี้เมื่อหลังร้านง่วนเศษมันยังครับ นี่ครับ หลายครับ ผู้เวทีกองพุ่น ไม่อัดกองพุ่น อุ้ย แกครับ ท่านสายัณต์ซาวด์สุดยอดเลยครับ ขอบคุณครับอาจารย์มอด คุณอาจารย์มอด คือบางไว้เถอะครับ จะกางไหมครับ ลูกน้องเพิ่นว่าตกลงกันแล้วว่า คันบ่เก็บมันสิลืมวิธีการเก็บนะครับ จังได๋กางไหมมันจะคล่อง มันน่ามีงานอีดี <laughs> เป็นบ่ใจกันเนาะ นั่นบอกงานมันยังบ่ลืมตัวล่ะ สวัสดีครับ วัชระการท่องเที่ยวครับ เมื่อคืนนี่คือบอจัดจักเพลงนะครับ ผมอายครับ สวัสดีครับ หมอลำอำนวยชัย เสียงเสน่ห์ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณละ ขอบคุณละครับ ขอบคุณที่การุณให้แรงใจ กลางเหนือตะวันออกใต้ อยู่แห่งไหนก็ไทยเหมือนกัน ปืนไว้ไหนสดไหมอีกบ่อาจารย์มอด มือจะกลางไหมอาจารย์ขนอ เมื่อคืนนี่เสาสันดนตรีไปเทิงพี่ สวัสดีครับ คนอุบลพัดถิ่นครับผม สวัสดีครับ ทักทายกันครับ สุขุมทุกคนครับ ได้หยังนอกกินข้าวเช้าเนาะ สุขุมทุกคนครับเนาะ สบายดีครับ FC นะครับเด้อ เว้าเก่งเนาะครับเนาะ บอกว่าเก่งครับ หัด พอแต่หัดเว้าครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าผมนั้นยังเป็นเด็ก ตัวก็เล็กก็ยังประมา เดินก็ช้าแถมเป็นทีโล ตัวก็พุงโล ติงกะโมไม่เยอะแยะ แต่ไม่จอย อาจารย์กันเนาะ จะกู้มาหางหนุ่มก่อน ขนาดกลางกลางหนุ่มก่อนดิ จะกู้กลางเทิงก่อนสั่น นี่ละบางคนเขาก็บ่เข้าใจ บางแต่เขาไว้ข้าวผมเป็นคนบ่อย เห็นคนบ่อยกินเนาะ ย่ามมั่งมาปุ๊บปากกากับหางลุมพี่ มาเถียงเขาอีกเว้ย เอาจะกู้ปากกากับหางลุม เอาขนาดกลางกลางหนุ่มก่อนเนี่ย <laughs> ไปเห็นกากบาทตัวใส่พอดี โอ้ย เกือบเป็นลมซับหัวตาย <laughs> นี่ครับ ผู้บ่จักกับบ่จักอีนี่ครับ แต่จังหวะเป็นหยังคือเอามาซ้อมกันอยู่นะครับ คือการซ้อมครับ ผู้ใดอยากให้ไปซ้อมอยู่บ้านผู้ใดก็บอกนะครับเด้อ แล้วอาจารย์ก็นอนสิเอาเวทีไปซ้อมกลางอยู่หั่น แล้วเปิดเพลงแฮงบ่ได้ครับ สวัสดีครับ กุ้งกินสาขา สวัสดีครับ หม่อมเสี่ยงครับ ฟ้าวฟ้าวสิบ่ทันงาน อาจารย์ก็น้อย ไว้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  เจ้าภาพโทรนำหน่อยนี่ เจ้าภาพโทรนำหน่อยนี่ หม่อมเสี่ยงจ้างเวทีไปเปิดอยู่วัดนะครับ <laughs> ตึกนี้สูงใหญ่รู้ไหม เพิ่นถอยรถมานะครับนี่ ถอยรถเอารถมาเก็บเวที ทั่วทุกเส้นทาง ไผสร้างไผเฮ็ด ไหมไทยมาบ่ครับผม ไปงานไสครับผม มันจะไปบ้านแพ้วพราวแสงทองครับ ชุดอัลบั้มนี่มันจะไปไลฟ์สดอยู่บ้านแพ้วพราวครับ ดับเครื่อง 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 ย่ำถอยดึงขึ้นเบรกมือขึ้นนิดเดียว มันยังบ่ดัง ถอยไปอยู่บ่นี่ เอาสิบ่ โอ้ แต่คือว่าวิธี 32 เมตรเข้าไป นี่จานสาวๆ โอ้ ของยังหลายอยู่ตรงถึง
เอาไปอีกบ่ครับ นี่ไหนพอดีบ่
อ้าว โครงหลังบ่มี ไปใส่ระเบิดโครงหลัง กลางก่อน ภาพบ่งามเลยนี่ ไลฟ์สดได้นี่ ไลฟ์สดได้นี่ ภาพบ่งาม กลางขึ้นไหม กลางขึ้นไหม สวัสดีครับ ทาวเวอร์สุริยาครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้มันกำลังจะขนของใหม่ครับ ขึ้นรถครับ เพื่อไปงานต่อนะครับผม <laughs> โควิดบ่มีงานเลยครับ ทีมงานพ่อผมสู้ๆ ครับ ทุกคนทุกคนครับ มุ้ยให้มีงานจักคนนะครับ ผมเฮงว่างงานตั้งแต่เดือนมีนาพุ้นครับ กุมภาก็บางไปแล้ว มีนาบ่มีงานเลยครับ เมษาแฮงแล้วเลยครับ พอเขายกเลิกเบิดงานเบิดครับ เงินก็บ่มีใส่งวดรถ รถก็ยึดไปแน่เลยครับนี่ครับ <laughs> หม้อนี่ก็เตรียมตัวถืกยึดซื่อๆ ครับ คันผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาครับ ก็โอนเงินมาให้ใช้นะครับ ตาเบิ่งมื้อแลงครับผม ครับ มื้อแลงจะไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่ <laughs> ไปงานครับ อาจารย์ก็นอฝากไว้ เพิ่นเจ้าภาพโทรนำได้นี่ ครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่เป็นระยะระยะนะครับเด้อครับ ส่วนนี้มันแดดฮ้อนหลาย อาจารย์นักดนตรีมันพักผ่อนอยู่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วผมจะไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ เหงื่อแตกซาชะอยู่ตอนนี้ครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube สายัณห์ซาวด์แชนแนล แล้วก็ช่อง YouTube ผมครับ สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนครับ